ของคดีเรื่องเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ปอพูดอะไรไม่ได้เลยอะค่ะเพราะว่า ทุกอย่างอยู่ในชั้นศาลแล้วก็เรามีหลักฐานทุกอย่างที่จะพิสูจน์อะไรใดๆได้อะค่ะตอนนี้ก็ ให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วก็ชีวิตส่วนตัวก็ทำงานต่อเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
มีการนัดไกล่เกลี่ยกันไหมคะ
อันนี้เป็นรายละเอียดที่เราพูดอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าทันทีที่สรุปได้ปอจะรีบแจ้ง พี่ๆสื่อมวลชนเพราะว่าวันนั้นพี่ๆก็ไปช่วยเราทำข่าวแล้วเราดีใจมากแล้วก็ แก๊งนักสืบพันทิพย์ที่ก็ช่วยเราหาข้อมูลแล้วก็เราขอบคุณประชาชนคนไทยจริงๆอันนั้นเราซึ้งมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกมันเป็นเรื่องเล็กๆของครอบครัวเราใครจะเข้าใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนเข้าใจเราดีแล้วก็เรามี ทีนี้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วล่ะเพราะว่าเรามีหลักฐานจริงๆจังๆทั้งหมด ที่มันสามารถพิสูจน์ได้ในชั้นศาลเลยอะค่ะแต่เราพูดอะไรมากไม่ได้ทันทีที่มีอะไรคืบหน้าเราจะรีบแจ้งแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะพี่ปอ
พี่พูดไม่ได้เลยค่ะ
พี่ปอฝั่งหนูเขาออกมาพูดเหมือนแบบคนละเรื่องกับเราเลยอะค่ะ
ก็อันนี้ทั้งหมด คุยกันที่ข้อเท็จจริงและหลักฐานดีกว่าอยู่ในชั้นศาลค่ะ
โดยส่วนตัวบางคนก็เกิดอาการสับสนว่าใครพูดจริงใครไม่จริง
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันในชั้นศาลค่ะ
คนรอบข้างให้กำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ไม่ใช่คนรอบข้างนะทุกคนที่พอเจอหน้าเลยอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าจริงๆเรา อย่าคิดว่าโลกนี้อยู่ยากเลยจริงๆมันอยู่ได้แล้วเราคนดีๆเต็มไปหมดจริงๆขอบคุณมาก
พี่ปอเหมือนน้องชายพี่ปอก็โดนโจมตีนิดนึงว่าแบบว่าเป็นเพราะว่าเลิกกันไปแล้วแล้วเอามาพูด
คือตอนแรกเนี่ยที่ปอตัดสินใจแถลงข่าวถ้าไปดูคำแถลงข่าวเพราะปอบอกว่าปอต้องจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องครอบครัวและปอพูดไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะน้องชายว่าไงบ้างคะเหมือนบางคนก็ว่านิดนึง
มันไม่ได้เพิ่งเกิดมันเกิดมานานแล้วปอถึงตัดสินใจแถลงข่าวตอนนั้นไงคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้ปอพูดได้ปอพูดแน่นอนแต่ตอนนี้ปอพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าปอพูดอะไรไปมันจะเป็นผลหมดเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะ
แล้วตอนนี้ครอบครัวยังมีกังวลอะไรไหมคะ
พี่พูดอะไรไม่ได้เลยขอโทษจริงๆนะ
รู้ผลประมาณเมื่อไหร่คะภายในปีนี้ไหมคะพี่
อันนี้พี่ก็ยังบอกไม่ได้จริงๆ
แล้วนะตั้งแต่ rebrand ใหม่นี้เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็เราก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะทุกอย่างแบบตั้งใจมากมันก็ยังเป็นสูตรที่ปอและน้องช่วยกันคิดมาแล้วก็ทุกอย่างเราไม่เคยทำอะไรเล่นๆอยู่แล้วแล้วเราตั้งใจจริงๆเพราะมันคือสิ่งอย่างปอทำงานทุกวันนี้ ปอตั้งใจที่จะสร้างอนาคตให้กับครอบครัวกับพ่อแม่ปอด้วยดังนั้นปอไม่เอาเงินหรือว่าชื่อเสียงหรือทุกอย่างที่ปอทำมาให้มันเสื่อมเสียไปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างแบรนด์ใหม่ที่เปิด
กระแสเป็นยังไงบ้างคะตอบรับ
ดีมากเลยค่ะดีมากดีมากค่ะขอบคุณทุกท่านนะ
มา
ถ้าเป็นไปได้พี่ปออยาก
ดีใจมากขอบคุณนะ
ได้อยากจะได้ชื่อเดิม
อันนี้ปอไปข้างหน้าดีกว่าค่ะลองดูธุรกิจที่มันเกิดขึ้น
สุดท้ายพี่ปออยากให้เรื่องนี้จบยังไงคะ
สุดท้ายอยากให้เรื่องจบยังไงอะคะอยาก ปอเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบที่จะทำลายใครอ่ะแล้วก็ปอเชื่อในใครทำดีมันต้องได้ดีใครทำอะไรต้องได้อย่างนั้นนะคะสุดท้ายอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดปอพูดความจริงทุกประเด็นทุกข้อ และดันมีหลักฐานและข้อเท็จจริงทุกอย่างดังนั้นก็ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจจริงๆมันเห็นเลยอะว่าเพื่อนแท้เป็นยังไง
เงินที่เสียไป
หรือกับอย่างซันนี่อย่างเงี้ยอยู่กับปอมากี่ปีแล้วก็ ถ้าชอบโกโก้เย็นร้านปอนะคะซันนี่มีส่วนสำคัญในการไป test ตั้งแต่ปี 49 อ่ะเพื่อพัฒนาคือเพื่อนปอช่วยกันคิดแต่ละเมนูมามันได้เห็นว่าเพื่อนแท้ๆเป็นยังไงแล้วคนมากมายที่อาจจะไม่เคยรู้จักเราเลยเวลาเขาให้กำลังใจเราแล้วมันขอบคุณจริงๆ
พี่ปอเงินที่เสียไปอยากจะได้คืนไหมคะ
โอ้ยถ้าปออยากได้เงินคืนปอไปทำอย่างอื่นแล้วล่ะค่ะมันไม่ใช่เรื่องเงินแล้วล่ะค่ะ
พี่ปอครับคือเหมือนเรามั่นใจว่าเราจะชนะ
ไอ้เรื่องแพ้ชนะมันเป็นเรื่องในอนาคตนะแต่ปอมั่นใจในข้อเท็จจริง
ถ้าเกิดชนะขึ้นมานี่จะกลับไปใช้แบรนด์เดิมไหมครับหรือว่าเลิกทิ้งเลย
ปอไม่สามารถบอกรายละเอียดที่พี่ๆถามได้เลยอะจริงๆตอนนี้ปอยังไม่ควรพูดอะไรมากด้วยซ้ำถ้าพี่ๆเข้าใจปอจะตอบได้เท่านี้ค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ